ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแกล้งแฟนด้วยการแปลงร่างเป็นจัมโบ้จอร์จนะครับจากเกม Garten of Banban นะครับผมก็จัมโบ้จอร์จจะเป็นตัวที่แข็งแกร่งมันนะครับเป็นตัวสีเขียวเนาะแล้วก็ในวันนี้นะครับพี่หวานมาทำคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าห้ามโดนสีเขียวนะครับซึ่งพี่ฟรีโตสมีหน้าที่แกล้งพี่หวานนะครับก็จะเป็นยังไงอย่าลืมกดไลค์และดูคลิปกันเลยไปกัน ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4GaNZe เนาะตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมงนั่นเองเนาะยู
ช้างอยากเล่นน้ำกับหวานไหม นี่ลงไปเลยเจ้าช้าง
ก็คือวันนี้นะคะทุกคนเรามาเอาชีวิตรอดกันเช่นเคยทุกคนแต่ว่าการเอาชีวิตรอดของเรานะคะทุกคนจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
<laughs> เพราะว่า
ก็คือวันนี้นะคะทุกคนเราจะมาทำ challenge ก็คือห้ามโดนสีเขียวนั่นเองอะทุกคน
ห้ามโดนสีเขียวอย่างนั้นเหรอโอ้โหคอนเทนต์นี้ดีมากทุกคน
ซึ่งทุกคนเห็นไหมสิ่งที่หวานเหยียบอยู่ตอนนี้ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นสาย เดี๋ยวทำไมอยู่ดีมันก็มีเอ้
ก็ตัวคนที่เราแกล้งวันนี้ก็สีเขียวพอดีเลยนะครับผมซึ่งเหมาะเจาะมากทุกคน
ยอย่าบอกว่าห้ามโดนไง บอกว่าห้ามโดนไง ตายละตายละโอเคตอนนี้เหยียบสีน้ำตาลอยู่แล้วรอดอุ้ยอะไรวะเนี่ยอยู่ดีมันก็เกิดขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยโอ้โหไม่น่าเอามอดนี้มาใส่เลยทุกคนพอเกิดก็เกิดทันใจจริงๆให้ตายเหอะโอ้โหไปไหนได้วะเนี่ยเฮ้ยดีนะเป็นสีน้ำตาลโอ้ยโอเคโอเคก็วันนี้นะคะทุกคนอย่างที่เห็นนะคะห้ามโดนสีเขียวเด็ดขาดดีนะที่อย่า ไม่ ทุกคนจะตายหายใจไม่ออกหายใจไม่ออก
เธอจะรอดยังไงเหรอ ฉันอยากรู้จริงๆ
เอาไงดีวะเนี่ยตอนนี้ยังไม่ถือว่าเราโดนสีเขียวนะคะโอ้เราลอยอยู่ทุกคนลอยไปตรงนี้ตรงนี้มันเป็นทรายโอ้ยโอเคค่อยดีขึ้นนะเอ้ยมันมาอีกแล้วเอาไงดีวะเนี่ยทำไมถ้ามันเหยียบทรายขึ้นไปอีกทำไงวะเนี่ย เย่เย่อย่า จะลอยน้ำตลอดเวลาไม่ได้นะไม่ไปไงดีวะเนี่ยโอเคทุกคนเราจะข้ามไปตรงนั้นข้ามได้ปะเนี่ย
ทุกคนหวานไม่มีโอกาสรอดแล้วทุกคนไม่มีโอกาสรอดแล้ว
ฮึบอ่ะ
โดนสีเขียว
ทุกคนเหยียบสีเขียวแล้ว
ก็วันนี้นะครับเราจะมาแกล้งเป็นตัวละครจาก Garten of Banban นะครับหรือว่า
อุ้ย ดีนะเกิดมาปุ๊บแล้วเหยียบสีนี้พอดี ทุกคนก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ
จัมโบ้จอร์จนะครับผม
ห้ามโดนสีเขียวไม่งั้นเราจะตาย
นี่คือจัมโบ้จอร์จนะครับนี่
หวังว่าไม่เกิดขึ้นอีกนะมันขอทุบทรายก่อนแล้วกันทุกคนเพราะว่าเป็นสิ่งเดียวที่เราเหยียบได้นะตอนนี้นะคะทุกคน
ทุกคน ก็หลอนมาก ทุกคน ก็คือหวานห้ามโดนสีเขียวด้วยนะครับซึ่งจัมโบ้จอร์จก็แข็งแกร่งแล้วก็บ้าพลังที่สุดในกลุ่มนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ให้จัมโบ้จอร์จกันด้วยนะครับ
โอเคเราต้องรีบเก็บไว้เยอะๆเลย โอเค ตอนนี้นะคะทุกคนตรงนี้เป็นแบบดินเป็นหญ้าหมดเลยทุกคนเราจะไปที่ไปตรงภูเขาสีส้มมันดีกว่าทุกคนหมายว่าสีเขียวน่าจะน้อยกว่าที่หวานอยู่ตอนนี้นะคะ
ผมจะทำให้ตัวเองแบบว่าตีแรงๆนะครับเพราะว่าจัมโบ้จอร์จเป็นสิ่งมีชีวิตที่
เฮ้ยมันยากมากเลยเนี่ยต้องตัดไม้ต้องทำของโอ้โหปกติก็ยากอยู่แล้ว
ตีค่อนข้างที่จะแรงนะครับผม
โอเคทุกคนเฮ้ยต้องเอาไปเยอะๆทุกคนเดี๋ยวไม่พอแม้แต่หญ้านี่ก็ห้ามโดนนะคะทุกคนทุกอย่างที่เป็นสีเขียวคือห้ามใครดันเลยวะรู้สึกเหมือนมีคนดันเลยอย่าบอกนะว่ามอดนี่มันทำงานอีกแล้วอะ
ผมจะเอาสีเขียวไปโยน
โอ้ย ก็คือสีเขียวไม่ว่าจะเป็นเนี่ยไอ้ดอกเดซี่หรือว่าหญ้านี่คือห้ามโดนเด็ดขาดเลยนะคะทุกคนก็คือสีเขียวคือห้ามโดนเลยแม้กระทั่งอันนี้อะ
เยอะๆเลยอะ
เฮ้ยองุ่นสีเขียว
เอาเป็นว่าห้ามเหยียบแล้วกัน
ไม่ อะไรวะเนี่ย
ห้ามเหยียบแล้วกันทุกคนถ้าโดนถือว่าเป็นไรทุกคน
นี่ เราโดนสีเขียวอีกแล้วทุกคนหวานไม่ได้ตั้งใจให้มันโดนนะทำไมเนี่ยไปให้พ้นเลยเจ้าสีเขียวไม่
โดนถือว่าเป็นไรนะ
มันเข้าตัวเราอีกแล้วอะแต่เราไม่ได้เหยียบนะทุกคนเราแค่ถือไม่เอ้ยอย่าทุกคนที่มันกดชิปอยู่นะทุกคนมัน
ผมต้องให้ช้างช่วยนะทุกคนผมต้องให้เจ้าช้างช่วยผมแล้ว
เหมือนมีอะไรมาดันไม่หยุดเลย เราต้องรีบทุบยาออกไปโอ้ก็คือห้ามเหยียบนะทุกคนแต่ว่าถือเนี่ย
ผมต้องผลักหวานลงไปให้ได้นะครับ
ก็ยังโอเคอยู่ออกไปให้หมดตอนนี้ค่ะทุกคนหวานมีทรายอยู่26อันแต่ต้องเอามาเยอะๆอีกหวานรู้สึกว่ามันจะไม่พออุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยไอช้างบ้านนี่เป็นป้าอะไรเนี่ยโอ้ยอยู่ดีๆก็มาเหยียบแล้วเฉยเลยอ่ะมันคิดว่าเราเป็นอะไรอ่ะโอเคทุกคนอึ๊บโอเคเอามาเยอะๆเยอะๆเยอะๆเอาเยอะๆโอเค เฮ้ยเดี๋ยวน้ำกลายเป็นสีเขียว มันดูดมันดูดมันดึงมันดึงมัน อย่าให้โดน ทุกคนดูน้ำมันเชี่ยวน้ำเชี่ยวลอยตัวอึ๊บอึ๊บ โดนสีเขียวอีกแล้วทุกคน โย
<laughs> โดนอีกแล้วนะจ๊ะ
ดีนะที่เกิดตรงนี้ไม่ไหวเลยโอ้ยวางไม่ได้ปึ๊บโอเค โอ้ย
อ๋อ
ไปไหนดีไม่รู้ละแต่ว่าไปอย่างนี้ก่อนแล้วกันอุ้ยอันตรายมากเลยอะอันตรายมากจริงๆไปตรงที่ดีนะเป็นสีน้ำตาลดีนะเป็นสีน้ำตาลโอเคทุกคนเฮ้ยใครมันดันเลยวะเนี่ยไอ้มอดบ้านี่ตายอ้าว นี่กดชิปอยู่เนี่ยนี่กดชิปอยู่เนี่ย อีกแล้ว
ตาย
หล่อเนี่ยโอ้หวานต้องกดลอยไว้ตลอดเหรอเพื่อไม่ให้มันโดนน่ะโอ้เอาไงดีวะเนี่ยขอลอยค้างไว้ก่อนแล้วกันทุกคนลอยค้างไว้ก่อน
ได้ของจัมโบ้จอร์จแล้วทุกคนจัมโบ้จอร์จออกลง ขอเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับ
โอเคคือปางไม่ได้
ผมจะไปแบบอารมณ์แบบว่าให้ฉันช่วยไหม
โอเคฮึบทุกคนขอ spawn point ตรงนี้ก่อนนะฮึบโอเคน่าจะดีขึ้นอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวทำอะไรอยู่ทุกคนมันเป็นสีเขียวแย่ละห้ามให้ฉันช่วยไม่ต้องมาช่วยนายนั่นแหละนายนั่นแหละตัวอันตรายนายเป็นสีเขียวไม่ได้ยื่นแขนมาสิไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไปเป็นเขียวฉันอย่ามายุ่งกับฉันนะถ้าฉันโดนนายปุ๊บฉันต้องตายนะเว้ยอย่ามายุ่งกับฉันเนี่ยปล่อยฉันไปเถอะนายก็ไปหาอะไรทำอุ้ยอันนี้เป็นสีน้ำตาลทุกคนเออว่ะแล้วขุดไปก็ได้นี่ว่ะฉันน่ะแข็งแกร่งมากหรอดูทรงก็ฉันก็เชื่อแต่ว่านายเป็นตัวอันตรายอ่ะนายเป็นสีเขียวอ่ะฉันไม่ได้ฉันอยู่ใกล้นายไม่ได้เพราะว่าฉันน่ะมาเอาชีวิตรอดโดยห้ามโดนสีเขียวแม้แต่นิดเดียวรู้ไหมทำไมฉันถึงแข็งแกร่งทำไมอ่ะนายกินเวย์โปรตีนเหรอหรืออะไรหรือว่านายออกกำลังกายเยอะใช่ไหมใช่ไหมฉันกินผักโอ้กินผักโอเคมันก็ดีนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้สิ่งทุกอย่างที่เป็นสีเขียวคือต้องห้ามสำหรับฉันมากๆโอเคทุกคนแล้วเราจะแบบว่าขุดทรายมาทำไมวะเนี่ยทั้งที่เราขุดนี่ได้เอ้ยนายพยายามช่วยฉันอยู่เหรอเอ้ยน่ารักจังเลยถึงนายจะหน้าตาน่ากลัวก็เถอะแต่ว่านายเหมือนกรีนเลยเอ้ยมันโดนเรามันเป็นสีเขียวอ่ะมันโดนเราอ่ะโอ้ห้ามมาโดนตัวฉันเลยนะแม้แต่นิดเดียวห้ามมาโดนเลยนะห้ามมาโดนเฮ้ยดีนะที่แบบว่า
ฉันน่ะ
ฉันก็บอกอยู่ว่าห้ามโดนสีเขียว
ก็ฉันจะโดนนะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ฟังกันไปเนี่ย บอกว่าห้ามโดนสีเขียวก็คือนายห้ามมาโดนตัวฉันห้ามมาโดนตัวฉันเขาฟังภาษาไทยออกไหมเนี่ยฟังภาษาไทยออกไหมเนี่ยก็บอกว่าห้ามโดนสีเขียวไงแล้วนายคือไอ้นี่ใช่ไหมเนี่ยไอ้จัมโบ้จอร์จจากไอ้ Garten of Banban ใช่ไหมเนี่ยฉันจำได้หรอกลักษณะอย่างนี้ไอ้สีเขียวหัวโตๆแล้วก็หน้าดูเด็กน้อยอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันวางบล็อกสีเขียวทำไมเอ้ามันก็รู้นี่ว่าเราห้ามโดนสีเขียวมันทำทำไมเนี่ยไม่รู้ล่ะรีบรีบเลยรีบเลยชาวล็อกรีบเลยรีบขุด มาถึงเราแล้วโอ้ยห้ามเหยียบทุกคนห้ามเหยียบห้ามเหยียบเด็ดขาดทีเราต้องโดนสีน้ำตาลเท่านั้นตอนนี้เดี๋ยว อย่านะอย่าทำตัวอย่างนี้อย่าทำตัวอย่างนี้โอ้ตอนแรกก็นึกว่าจะมาเป็นเพื่อนกันโอ้ ตัวอย่างนี้ได้ไหมก็นึกว่าจะมาเป็นเพื่อนกันนายจะพยายามไม่ฉันเหยียบสีเขียวทำไมเนี่ยว้า
<laughs> จะทำยังไง
อะไรกันเนี่ยโอ้แกเอาไปเอือ
หวานเป็นไรอ่ะ
ทิ้งไปเลย เหนื่อยว่ะโอเคทุกคนถ้าเราโดนมันแกล้งอย่างนี้งั้นเราก็ต้องทำอย่างนี้แล้วแหละลาก่อนนะฉันจะไปตามทางฉันละอย่ามายุ่งกับฉันก็พอแค่นั้นแหละไปแล้วทุกคนฮึบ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 โอ้ยนายจะต่อตามขึ้นมาทำไมเนี่ยต่อตามขึ้นมาทำไม
ไปก็ได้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 อะ
ไปให้พ้น
เออไปก็ได้ผมจะเปลี่ยนบล็อกให้เป็นสีเขียวนะครับ
ไปไหนละ เมื่อกี้มันต่อตามขึ้นมา เอามันไปไหนแล้วอ่ะต้องอยู่แถวนี้สิอ้าวตัวมันไปไหนละเอาตัวก็ใหญ่หายไปแล้วอ่ะ
อ๋อ ผมจะเซ ตสอง
ไม่รู้แต่ว่ามันตอบบล็อกขึ้นมาทำไมมันตั้งใจจะทำแกล้งเราหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย อะไรเนี่ย
<laughs>
เปลี่ยนตั้งแต่เมื่อไหร่หวานไม่เห็นเลยหายแล้วทุกคนนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยกับโลกใบนี้
โอ้ยชิบหายเลย
ไม่รู้หรอกแต่ว่าเราต่อใหม่ก็ได้วะเฮ้ยโอเคอุ้ยน่ากลัวมากอะอะไรเนี่ยทำไมการเอาชีวิตรอดนี่มันยากขนาดนี้ไม้เรายังไม่ได้ตัดเลยโอ้แล้วห้ามเหยียบสีเขียว แล้วห้ามเหยียบสีเขียวแล้วเราจะไปทางแบบใบไม้ไม่ได้เด็ดขาดอะเราต้องตัดพื้นสิโอ้ทำไมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมหวานวางปุ๊บมันกลายเป็นสีเขียว อะไรวะเนี่ยอย่านะโอ้ยหมดแล้วหมดแล้ว โดนสีเขียวอีกแล้ว
ตายละ
แอล แล้วฉันจะว่าอยู่สีเขียวอีกแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยถ้ามันเกิดมาก็โดนสีเขียวเลยทุกคนเมื่อกี้มาโดนสีเขียวไอ้
โดนอีกแล้วหวาน
อะ what the
เดี๋ยวช่วยหวานก่อนนะมึง
ขอ spawn point ก่อนนะคะไม่ได้ spawn ขอ spawn point ก่อน นี่เอาดิ spawn point ยังไม่ได้พิมพ์ spawn point เลย
อ๋อนี่ไง spawn point แล้ว
โอเครอบนี้เกิดตรงนี้ฮึบเอาดิ spawn point ไปละมาดิทุกคนฮึบฮึบโอเคเราลงน้ำแล้วนะคะทุกคนน้ำนี่ก็คือไม่ใช่สีเขียวนะทุกคนอย่างงเตอะนะ
เฮ้ยงงเตอะ
ฮึบ เฮ้ยทุกคนเราจะรอดแล้วเรารอดแล้วเรารอดแล้ว spawn point เลยฮึบอะ อะไรมาเนี่ย
<laughs>
โอ้โห ยแล้วสีเขียวหมดเลยอะแล้วก็ตายสิมันเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้ถ้าหวานกดเกิดอีกหวานก็ตายสิภาวนาขอภาวนาให้มันอย่าเกิดตรงสีเขียวขอให้มันไปเกิดตรงภูเขาสีส้มสาธุสาธุสาธุหรือว่าที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่สีเขียวสาธุเพียง สีเขียวเหมือนเดิมเลยเฮ้ยไม่รู้มอดไม่รู้มอดไม่รู้ว่าเราเหยียบสีเขียวเมื่อกี้มันไม่รู้นี่หว่าทำไมต้องมาเกิดตรงนี้ด้วย
เหยียบอีกแล้วเหรอเหยียบอีกแล้วเหรอ
เราสีเขียวเมื่อกี้เราสีเขียว
ไม่แกล้งไม่แกล้งละ
ไม่รู้ไม่รู้มอดไม่รู้ทุกคนเราไม่พูดเท่ากับมอดไม่รู้
จัมโบ้จอมาแล้วจ้า จัมโบ้จอร์จมาเร็ว
โอเคทุกคนมอดไม่ทำงานแปลว่ามันไม่รู้อุ้ยแกตามมาทำไมเนี่ยตอนแรกแกเป็นคนแกล้งฉันใช่ไหมน่ะไอ้บล็อกที่แกต่อขึ้นแล้วก็ไอ้พวกบล็อกพวกนั้นอ่ะเป็นฝีมือแกใช่ไหมฮะไอ้จัมโบ้ทำไมนิสัยแย่อย่างนี้โอ้ยโอ้ยมาเด้อ มันเป็นฝีมือแกนี่เองไปทางไหนทำไงได้วะเนี่ยโอ้ยทำอะไรได้วะเนี่ยฮึบไม่รู้หรอกแต่ว่าทำเท่าที่จะทำได้แล้วกันนะฮึบฮึบฮึบปิ้วโอเคโอ้ยเหนื่อยละโอ้ยอย่ามายุ่งกับฉันได้ไหมนายตัวอันตรายเลยเอ้ยฉันจะขึ้นบกได้ไหมเนี่ยโอ้ทุกคนดูมันดักทางเราโอ้โหคือมันรู้ว่าเราจะขึ้นบกปุ๊บคือมันดักทางเราทุกคนมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ไม่โดนเอ้ยมันเร็วมากทางนี้ก็ได้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเกือบโดนเกือบโดน ทำไมต้องมาแกล้งกันด้วยเนี่ยฉันอุตส่าห์ตั้งใจมาชีวิตรอดบล็อกฉันก็หมดแล้วด้วยอย่ามายุ่งกับฉันไม่เฮ้ยไม่ทันหรอกแกไม่ทันฉันหรอกนี่ว้าฮ่าว้าฮู้ว้าฮีว้าฮู้ว้าฮู้ว้าฮู้ถึงนายจะเร็วแค่ไหนอ่ะก็เร็วไม่เท่าที่ฉันวิ่งหรอกดูมันบ้าคลั่งมันวางไม่หยุดเลยดูดิโอ้โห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 ดูมันวางไม่หยุดเลยทุกคนกระบองเพชรแล้วก็ห้ามโดนนะคะห้ามโดนทุกอย่างไปแล้วไปแล้วไปแล้วแกไม่ทันฉันหรอกเว้ยไม่ทันฉันหรอกเว้ยทำไมมันต้องแกล้งเราด้วยเนี่ยถึงมันจะดูแบบติงตองก็เหอะแต่มันก็ไม่ควรจะมาทำตัวอย่างนี้ไหมอะ
จะไปไหน จะไปไหน อันนี้ก็สีเขียวนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ไอเนี้ย อันเนี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นไรเนี่ย
มาดีแกยอมแพ้แล้วอะดียอมแพ้แล้วอะดีเน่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 เสียงอะไรอะ อย่าว่าแต่สีเขียวเลยทุกคนมันเป็นบาซูก้าที่อันตรายมากๆเลยทุกคน เมื่อกี้มันสีเขียวนี่โอ้ยอย่า ไอ้อย่าทุกคนนะกูรู้ ทุกคนเหรอเรา mission fail แล้วแหละจริง mission fail ตั้งแต่แรกแล้วด้วยโอ้ไม่ mission fail ตั้งแต่เจอไอ้บ้านนี่แหละต้องทำไงวะเนี่ย
ฉันขอโทษนะ
ทำไงวะเนี่ยเอา mod ออกก็ไม่ทันแล้วด้วยเฮ้ยปล่อยฉันไปเหอะจริงๆไม้ฉันยังไม่ได้ตัดเลยเนี่ยจริงๆไม้ฉันยังไม่ได้ตัดเลยอย่ามายุ่งกับฉันได้ไหมปล่อยฉันไปเหอะก็ตัดฉันจะตัดยังไงในเมื่อแกเป็นคนมาแกล้งฉันไม่หยุดเลยเนี่ยขนาดฉันจะเดินไปต้นไม้หรือเดินมาแค่เนี้ยแกก็เป็นคนมาแกล้งฉันแล้วไปให้พ้นเลยชีวิตฉันจะดีขึ้นเยอะเลยถ้าไม่มีแกโอเคทุกคนเราจะค่อยๆไม่ต้องมาทำเป็นคนดีเลยตอนแรกก็มาแกล้งกันแท้ๆมาทุกคนปึ๊บดูดิโอ้ยอ๋อมันคือมันจะแบบว่าทำเป็นใจบุญใส่เราแล้วว่างั้นเถอะโอเคโอเคโอเคก็ได้ก็ได้มาโอ้เกือบแล้วก็บอกว่าเกือบไง อะไรวะเนี่ยนี่มันจะอุ้ย มอดไม่รู้เท่ากับเราไม่ผิดมอดไม่เห็นเท่ากับเราไม่โดนนะคะทุกคนมอดไม่รู้มันเฮ้ยโอ้โหคือเราก็อยู่ของเราแท้ๆคือเอาวะทุกคนเราไม่ยอมเราเก่งอยู่แล้วทุกคนอุ้ยมีสาหร่ายห้ามโดนสาหร่ายห้ามโดนนะห้ามโดนสาหร่ายห้ามโดนสาหร่ายอย่ามายุ่งกับฉันได้ไหม ไม่อย่า อย่า โอ้ยโอ้ดูมันคำรามดูมันคำรามไม่รู้ล่ะให้มันเปล่งเสียงไปเถอะส่วนเราไปแล้วค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หวานนะคะทุกคน
ตอนนี้ผมใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าอยากให้แกล้งใครก็คอมเมนต์กันมานะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย
อยากให้ทำคลิปอะไร อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะคะทุกคน ซึ่งคลิปนี้บอกว่าเป็นการเอาชีวิตรอดแต่ว่ามันไม่ใช่การเอาชีวิตรอดเลยทุกคนก็คือการโดนแกล้งนั่นเอง
<laughs> บุ้มบูม